ช่วงนี้ผมได้คำถามเกี่ยวกับว่าถ้าจะปลูกกล้วยตอนเนี้ช่องทางการทำตลาดการขายผลผลิตกล้วยเนี่ยมันมีความยากความง่ายยังไงตลาดมีอนาคตไหมก็ผมจะเล่าตามประสบการณ์คนที่ปลูกกล้วยอยู่แล้วก็ออกไปขายตลาดนัดเองก็ต้องตอบตามนี้เลยนะครับว่าการขายกล้วยเนี่ย การรับผล,ผลผลิตของตลาดเนี่ยยังดีอยู่นะครับผมยังหน้าปลูกอยู่ถ้าคิดจะปลูกตอนนี้ครับปลูกได้เลยนะครับผมเพราะว่าตลาดกล้วยก็ยังขายได้ดีอยู่นะครับผมก็เล่าตามประสบการณ์นะครับผมผมเอาไปขายเองตลาดนัดน,นะครับผมยังขายดีนะครับผมขายได้ดีนะครับผมยังตลาดยังต้องการเยอะอยู่แล้วอีกประการหนึ่งที่ผมมองอยู่ก็คือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโรคระบาดคนตกงานกันเยอะ ก็จะมาหาอาชีพเสริมกลับมาอยู่บ้านอาจจะหาอาชีพเสริมซึ่งการแปรรูปผลผลิตกล้วยเนี่ยมันแปรรูปได้หลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเอาไปทํากล้วยปิ้งกล้วยทอดหรือกล้วยแขกเนี่ยเอาไปทําขายเนี่ยก็ถ้ายังตกงานอยู่แล้วไม่มีอะไรทําก็ยังจะไปทําได้หรือจะทําเป็นกล้วยฉาบขายออนไลน์นี่ก็ยังทําได้นะครับผมถ้าทําขนมเป็นเนี่ยทำกล้วยบวชชีกล้วยเชื่อมเนี่ย ขายเป็นขนมสดเนี่ยก็ยังขายได้นะครับผมปอะนั้นกล้วยก็ยังเป็นวัตถุดิบที่ตลาดต้องการอยู่แล้วทีนี้วิธีการขายเนี่ยมันมีอยู่2ช่องทางนะครับผมช่องทางแรกก็คือว่าเราขายให้พ่อค้าคนกลางนะครับวิธีการขายเดี๋ยวนี้มันไม่ยุ่งยากแล้วนะครับผมเราโพสต์ขายในกลุ่มซื้อขายกล้วยซึ่งมันเป็นกลุ่มซื้อขายใน a c e b o o k นี่แหละมันจะมีเพจรับซื้อขายกล้วยเนี่ย แค่เราไปโพสต์นะครับผมว่าเรามีกล้วยจํานวนเท่านั้นเท่านี้ก็จะมีคนติดต่อเข้ามานะครับผมพ่อค้ากล้วยที่เขาต้องการเขาจะติดต่อเข้ามาทางแชทเรานะครับผมก็ตกลงราคากันแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าการขายผ่านพ่อค้าคนกลางเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไ้ฟังเนี่ยราคามันจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราปลูกกล้วยจํานวนเอะๆต้องอาศัยพ่อค้าคนกลางเนี่ยเราก็ต้องยอมรับสภาพราคาด้วยว่าราคามันจะถูก ไม่เป็นตามที่เราอยากจะได้นะครับผมซึ่งการขายผ่านพ่อค้าคุณกลางช่วงนี้ก็อยู่ราคาอยู่ที่ว่า8บาทถึง10บาทคือไม่เกิน10บาทนะครับผมหวีได้สวยเนี่ยก็แค่10บาทซึ่งยากมากที่จะขายได้หวีละ15บาทถึง20ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าขายผ่านพ่อค้าคุณกลางและอีกแนวทางที่2นี่ก็คือที่ผมทําอยู่ก็คือผมไปขายตลาดนัด ก็จะได้ราคาตั้งแต่หวีละ15บท2าบาทหรือบาทสวยๆวีใหญ่ๆเนี่ย25บาทขายได้สบายนะครับผมเพราะนั้นช่องทางการขายกล้วยเนี่ยยังมีอนาคตที่สดใสนะครับผมถ้าอยากจะปลูกตอนนี้แล้วถ้าถามว่าปลูกกี่ไร่ถึงจะเหมาะสมกับเราดีมันก็อยู่ที่เรานะครับผมว่าเราจะขายทำเป็นไรายได้ให้มันจะเยอะเราก็ต้องปลูกจำนวนเยอะเพราะว่าการปลูกกล้วยนะมันปลูกง่าย ดูแลน้อยต้นทุนในการดูแลเนี่ยต่ำเพราะนั้นแต่วิธีคิดของผมเนี่ยอย่าปลูกเกิน5ไร่เลยนะครับ5ไร่ผมถือว่าเยอะแล้วแล้วการปลูกแค่5้ไร่เราขายเองได้นะครับผมเอาไปขายเองตามตลาดสดตลาดนัดเอาไปวางข้างถนนข้างทางที่รถผ่าน,นขายได้นะครับผมเพราะนั้นจำนวนที่พอดีกับไม่มากจนเกินไปเนี่ยคืออย่าเกิน5ไร่ กล้วยเนี่ยมันเป็นพืชที่ปลูกง่ายอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับและเป็นเป็นพืชที่นำล่องในการบำรุงดินได้เป็นอย่างดีอย่างคนที่ทำโคกหนองนาถ้าเราขุดดินมาแล้วมาถมที่ให้เป็นดอนเนี่ยไอ้ดินที่ถมเนี่ยธาตุอาหารมันน้อยดินมันจะไม่มีความอุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็ไม่งามวิธีการที่จะทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ย เราก็ควรจะปลูกกล้วยนี่แหละปลูกง่ายเพราะบางอย่างเนี่ยดินที่ขุดมาจากสระเนี่ยบางทีเอามาโถมแล้วเนี่ยมันปลูกอะไรก็ไม่งามปลูกต้นไม้ทําผักปลูกผักสวนกลัวอะไรก็ไม่งามปลูกต้นไม้ชนิดอื่นก็งามยากมันต้องบํารุงดินขนาดหนักแต่ถ้าการเราปลูกกล้วยเนี่ยมันจะช่วยกันในการบํารุงดินช่วยให้ดินมีความชุ่มชื้นช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินมีอินทรีย์วัตถุในดินก็คือไอ้ซากต้นกล้วยที่ตายใบยกล้วยที่เราตัดทิ้งเนี่ย มันจะไปะช่วยให้พืชให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นการปลูกกล้วยมันก็จะช่วยได้ในการบำรุงดินนะครับดังนั้นการทำอาชีพเกษตรใหม่ๆเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราควรจะปลูกก็คือปลูกกล้วยเพราะว่ากล้วยเนี่ยนอกจากจะปลูกง่ายแล้วเนี่ยมันก็ทำไรายได้ให้เราสม่ำเสมอพืช อย่างอื่นเนี่ยมันจะออกเป็นฤดูออกเป็นหน้าถึงเดือนมันมันก็ถึงจะมีผลผลิตให้เราแต่กล้วยเนี่ยหลังจากเราปลูกได้1ปีเนี่ยผลผลิตมันจะออกต่อเนื่องไปเรื่อยๆเ,เพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยเมื่อเราปลูกครบ1ปีเนี่ยมันก็จะมีหน่อต้นใหม่โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะทําให้เรามีไรายได้ต่อเนื่องเราตัดไป1ต้นไอ้หน่อที่เกิดใหม่มันก็จะเป็นต้นที่สองที่เราจะตัดได้อีกในอนาคต ไพรานั้นกล้วยเนี่ยจะสร้างไรายได้ให้เราต่อเนื่องมีไรายได้ทุกวัน